เขาไม่เคย
เอาเลยครับ เอาเลย
เออ นี่ ดู ดูพี่น้องเอ้ย ตำรวจมาตั้งด่านนี่ นี่ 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 ถนนทางแบบนี้เด้อ นี่เด้อ ดูนี่ มันเป็นป่าเป็นโคกแบบนี้ ทางเข้าบ้านนี่ มาตั้งอยู่หน้าบ้านเลยนี่ มาดูซะนี่ ตำรวจสี่นาย เออ นี่ กินเหล้าเมา เลิกงานนี่ 5 โมงกว่าแล้วนี่ ถ้าว่าตั้งบนถนนลูกรังทำ ถ้าว่าตั้งบนถนนคอนกรีตแบบนี้ กี่ไม่ว่าสักคำนี่ เออ นี่ทางเข้าบ้าน กี่ให้รู้หมดเลย คอยดู นี่ ถ้าตั้งบนถนนแบบนี้ กี่ไม่ว่าสักคำนี่ เอา ดูนี่ แต่ละนายนี่ มีอยู่สี่นาย
แล้วเมื่อกี้เนี่ยคุณขับรถมาทางไหน บนถนนนั่นนี่แหละครับ
แล้วผมแยกเข้านี่ คุณไม่ได้ตั้งบ่อนนี้ คุณไม่ได้ตรวจผมบ่อนนี้ครับ
ผมไม่ได้ตั้งบน
เออ แล้วคุณตรวจบ่อนนี้
ผมไม่ได้ตั้ง คุณดื่มเหล้าบนรถ
ผมดื่มจริง โอเค โอเค ผมไม่ได้ขึ้นบนถนนลาดยาง เออ เล่นกันเลย เอา
โอเค
อยากดังผมจัดให้
ได้เลย
เออ เออ นี่ครับ ตำรวจสี่นายครับ โอเค เอาลูกเอา
ผมว่าจะไป เอา คุณดื่มเหล้ามาบนรถ บนทางนี่มันจะ ผมเรียกให้มาตรงนี้นะ เมื่อกี้เนี่ยถามมันดู ว่าผมเรียกตรงไหน เออ ผมเรียกตั้งแต่ตรงไหน ผมให้มาจอดตรงนี้ คุณขับมาบนถนนนู่นครับ อันนู้น โอเค คุณถ่ายเลยหนุ่ม ผมก็จะถ่ายด้วยนะครับ เพราะว่า ผมจะได้ฟ้องได้ง่ายๆ
โอ้ย ลูกเต้ารออยู่บ้าน
เอาทีแรกผมว่าจะคุยดีๆ แต่มาเป็นอย่างนี้ก็โอเคได้เลย
มันถึงเวลาเลิกงานเขาก็ต้องกิน มันถนนทางเข้าบ้านเขาแบบนี้
คุณกินมาบนรถครับ กินมาบนรถ ผมโบกตั้งแต่ตรงนู้นครับ ผมเห็นกินมาบนรถ ผมกลัวอันตรายกับคนอื่น
ก็ผมไม่ได้ขึ้นถนนใหญ่
ทำไมจะไม่ขึ้นถนน เขาขับมาบนถนน
นี่ผมทำงานอยู่ตรงนี้ นี่ผมทำงานอยู่ตรงนี้ ทางเข้าบ้านผมไปทางนี้
เอา ก็เรื่องของคุณนะ เดี๋ยวผมโบกคนนี้นะครับ มัน
ก็นั่นก็น้องเขยผม อันนี้ก็ลูกชายผม อันนี้ก็ลูกชายผม
เอา ก็แล้วแต่ เอา คุณช่วยแต่ลูกชายคุณเนาะ ว่าผิดหรือไม่ผิดไม่รู้
ก็ว่าถ้าตรวจเยี่ยวเฉยๆ นี่ผมจะไม่ว่าดอก อันนี้มาเป่าแอลกอฮอล์นะ
ไม่ เขากระดกมาบนรถเลย นั่งกระดก
เจ้านายเอ้ย ถ้าว่ามันอยู่บนถนนคอนกรีตผมจะไม่ว่าดอก หรือว่าทางหลวงทางหมู่บ้านนะผมจะไม่ว่าสักคำ
พอ พอ พอ
ไม่ได้ ผมไม่ให้เอาขึ้น เรียนกันเลย ผมไม่ให้เอาขึ้น
คุณขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ผมนะครับ คุณขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ รถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ผมมีสิทธิ์ยึดนะครับ
ผมไม่ได้ว่าไม่ได้ติด ผมไม่ได้วิ่งเข้าเมือง
ครับ เดี๋ยวผมเอาป้ายไปอะไรไป ไปก็มี
โอเค โอเคครับ เอาขึ้น เอาขึ้น
ปิดไฟ อย่าสั่ง
เอาได้ให้เขาถือเลย
ทุกอย่างมันมีทางแก้
ถ่ายไว้เลยนะ เป็นหลักฐานเขาว่าเขาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่
มันต้องมีทางแก้ไหม
บักโจ หัวผีดิ
ดู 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 มาคุมให้คนขึ้นรถเด้อนี่เด้อ พี่น้องเอ้ยนี่
เอาเชิญครับ เชิญ
นี่ เอา ดูนี่ ไม่ต้องไปตาหนุ่ม
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ไม่ไป ห้ามไป
เป็นหลักฐานอย่างดีเลยว่าคุณ
ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่
ใช่ เพราะว่าคุณห้ามไม่ให้ไปครับ
แต่ว่ามาจับแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ดูซะนี่ นี่ เจ้านายนี่ เอาถ่ายตะขาก็พอนี่ หนึ่งเจ้า สองเจ้านาย สามเจ้านาย สี่เจ้านายครับ นี่ดูมาจับนี่ นี่ เอานี่ ป้ายไอ้ก็ไม่มีจักอย่าง เอาป้ายฟงป้ายไฟก็ไม่มีจักอย่าง เจ้าใหญ่นายใหญ่ไอ้ก็ไม่มี พอสี่เจ้านายนี่ เอา แล้วจักจะให้ผมว่าไงนี่ ผมเพิ่งเลิกงานมาจากนี่ บ้านหลังนี้ นี่ บ้านเนี่ยหลังคานี่มาจับผมอยู่ในโคกนี่ เอา ใครจะใครเอาเคย มันถึงเวลากินก็ต้องกิน ห้ามขึ้น ห้ามขึ้น
เอาถ่ายวิดีโอดู เขาบอกว่าห้ามขึ้น ห้ามขึ้น ผมจะจับให้คนหนึ่ง ไม่ ไม่ เราจะจับเขา เอาของเรานี่
นั่น เขาจะจับผมอีกคนนึงแล้วครับ
เขาก็ที่เลี้ยง
คุณขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่นะครับผม ผมเอาผู้